สวัสดีครับ ยามมื้อเช้าพี่น้อง มาเลาะเบิ่งหม่องหากินหาอยาก หาอยากหากินก่อน แถวห้วยซัน ฝนตกเมื่อคืนแฮงอยู่ ตกซุมื้อแต่ว่าหั้นบ่แฮง มีเมื่อคืนนี่แฮงก็หลายขึ้น น้ำเต็มฝั่งล่ะ ปลาคือบ่แล่นยังว่าอยู่นี่ ปลาคือบ่ไหลจกแจ๊ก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  คือบ่ไหล แล่นหน้าแล่นหลัง หรือมันนิ่งบ่ สิมันนิ่งคือ ปลากำลังสิแล่นบ่จัก น้ำห้วยซันพี่น้อง เต็มอาญะเลยบาดนี้ ขาวคับถีบเลย น้ำขุ่นเอเล่บาดนี้ เฮ้ย คักบ่บาดนี้ ปลาบ่ค่อยบ่อน ขี้คร้านขึ้นแล้วบ่ ปลาหรือเบิดแล้วบ่ เห็นจอกแจ๊กจอกแจ๊กค่อยๆ ปลาอยู่ในน้ำ ส่องได้ก็บ่เห็นเด้เนาะ ถ้าบ่มุดเบิ่งเนาะ ไผน้อสิอาสามุดให้เบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ ว่าปลามีบ่เนาะ เห็นบ่อนอยู่ แต่ว่าคือบ่อนปลาบ่ใหญ่ บอกแบะบอกแบะอยู่ ฮะ จั่งใดก็ใส่ล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ไว้ซะก่อน บัดหามันหมาน ใส่วางเทิงพี้ละ ลัดคอห้อมพี้ละ หามีปลาแล่นขึ้น ทางพุ้นบ่เห็นดิ้น คือสิขึ้นมาวิดแล้วล่ะคือ เห็นจอกแจ๊กจอกแจ๊กอยู่ บ่ขี่อันนั้นบ่ได้เด้อพี่น้อง น้ำเลิกบาดนี้ บ่คือแต่กี้หน้าแล้งนี่ย่างเอาก็ได้ บาดนั้นต้องได้ขี่แกลลอนเด้อบาดนี้ ถ้าบ่ขี่แกลลอนนี่ ห้วย คายง่วนโลดเด้ <laughs> สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ